อาร์เน่อ กับความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลต่อ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ ที่อัปยศอดสูที่สุด อีกหนึ่งความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังครั้งใหญ่ที่สุด เราเริ่มต้นครึ่งชั่วโมงแรกได้ค่อนข้างดี แต่เราเสียประตู หนึ่งต่อศูนย์ และมันเป็นการเสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไม่สามารถเล่นได้เหมือนที่เราทำในครึ่งชั่วโมงแรก ผมไม่รู้ผมได้ยินมาว่ามันไม่ล้ำหน้า ดังนั้นถ้าไม่ล้ำหน้าก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันต่อไป เราสร้างโอกาสและรอให้เรายิงประตู จุดเปลี่ยนก็คือลูกตั้งเตะของพวกเขา เพราะมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และพวกเขาก็ยิงได้สองประตูในที่สุด ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีหรือแย่ มันก็คือความรับผิดชอบของผมเสมอ ผมพยายามแก้ไขบางอย่างแล้ว แต่ดูเหมือนมันยังคงไม่ได้ผลจนถึงตอนนี้ เราสร้างสรรค์โอกาสได้ไม่มากพอ ผมพยายามปรับเปลี่ยนบางอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ผล เราไม่สามารถทำประตูได้ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าในสนามนี้ถ้าคุณยิงประตูได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรามีผู้เล่นที่มีคุณภาพ หน้าที่ของผมคือการดึงเอาศักยภาพสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากพวกเขา และรวมมันเข้าด้วยกัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันเป็นความรับผิดชอบของผมแต่เพียงผู้เดียว เราอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่จริงๆ มันง่ายมากที่จะบอกเรื่องนั้น เรารู้ว่าอีกไม่กี่วันเราจะต้องเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง แล้วก็ต้องลงเล่นพรีเมียร์ลีกอีก สาม นัดในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้นเราต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้หนักเข้าไว้ เรากำลังพยายามอยู่ทุกวัน ผู้เล่นทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ผมต้องการ และอย่างที่บอกไป มันเป็นความรับผิดชอบของผมเสมอ นักเตะยังคงพยายามต่อไป ผมโทษพวกเขาไม่ได้เลยในเรื่องนี้ เฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมาแสดงความผิดหวังอย่างหนัก หลังหงแดงพ่ายแพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างย่อยยับ ศูนย์ต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยชี้ว่าปัญหาหลักคือการที่ทีมเสียประตูง่ายดายเกินเหตุ และย้ำว่านักเตะทุกคนในทีมต้องรับผิดชอบร่วมกัน ลิเวอร์พูลสานต่อผลงานที่เลวร้ายอย่างต่อเนื่อง โดยแพ้ในเกมลีกเป็นนัดที่ หก จาก เจ็ด นัดหลังสุด ซึ่งเกมนี้ฟอเรสต์ได้ประตูจากมูริโลนาทีที่ สามสิบสาม นิโคโล ซาโวนานาทีที่ สี่สิบหก และมอร์แกน กิฟส์ไวท์นาทีที่ เจ็ดสิบแปด ฟานไดค์เปิดใจหลังเกมว่าเราเสียประตูแบบง่ายจริงๆ พวกเขาได้ประตูจากลูกเซตพีซอีกตามเคย เราไม่ดีพอในจังหวะปะทะและต่อสู้ มันเป็นสถานการณ์ที่ยากในช่วงนี้ กัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยอมรับว่าหลังเสียประตูทีมก็เริ่มกระวนกระวายและพยายามเร่งเกมมากเกินไป ซึ่งทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และได้เน้นย้ำถึงความรับผิดชอบร่วมกันว่ามันเป็นปัญหาทุกคนในทีมต้องรับผิดชอบ ฟุตบอลเล่นกันเป็นทีม เราต้องเดินหน้าต่อไป ทุกคนผิดหวังที่เราแพ้ฟอเรสต์ในบ้านตามมุมมองของผมมันแย่มาก เราต้องมองดูตัวเองในกระจก เราอยู่กับสโมสรมานานแล้ว เราผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาก่อน เราจะต้องกลับมาให้ได้ แต่มันไม่ได้ใช้เวลาแค่ชั่วข้ามคืน ผมไม่ยอมแพ้และเราจะเดินหน้าต่อไป ชอนไดผู้จัดการทีมแสดงความประทับใจอย่างมากต่อฟอร์มการเล่นของลูกทีม ที่สามารถบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลถึงสนามแอนฟิลด์ได้อย่างงดงาม สามต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ไดชื่นชมการเล่นเกมรับของ Nottingham Forest ที่ช่วยกันสกัดกั้นเกมรุกของลิเวอร์พูลได้อยู่หมัด พร้อมอาศัยจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคมจนได้ สาม ประตูจากมูริโล นิโคโล ซาโวนา และมอร์แกนกิฟส์ไวท์ซึ่งเป็นการยัดเยียดความพ่ายแพ้ในเกมลีกให้กับเจ้าบ้านเป็นนัดที่ หก กุนซือรายนี้กล่าวว่าผมคิดว่าพวกเขาคือลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มต้นเกมด้วยความเร็ว แต่เกมรับของเรายอดเยี่ยม ผมพอใจตั้งแต่ต้นเกมมันยากมากที่จะต้องมาเยือนสนามแห่งนี้ ผมยอมรับว่าการนำหนึ่งต่อศูนย์ในครึ่งแรกที่แอนฟิลด์เป็นเรื่องที่แปลก แต่ก็พอใจที่ได้ประตูที่ สอง อย่างรวดเร็วในช่วงต้นครึ่งหลัง และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเล่นอย่างมีใจสู้ และทำตามแผนพื้นฐาน เราต้องการสร้างทีมที่มีใจสู้ มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผม และจังหวะของเกมฟุตบอลสามารถทำให้เกิดสิ่งต่างๆ ได้ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมที่เราทำได้ทุกอย่างในเกมนี้